แปลงเวฟ110 S4 ใส่เฟรมเวฟ110 LED แบบละเอียดยิบ เออ เนี่ยเห็นไหมรูน็อตมันเยื้อง ง่ายๆเลยครับ วิธีแบบบ้านๆ
เรายึดชิ้นนี้ใช่ไหม มันก็แน่นไงชิ้นนี้
บอกทุกชิ้นเลยวิธีการแปลงตรงไหนแปลงตรงไหนไม่แปลงนะครับ บอกหมดเลยนะครับ ชุดไฟ LED เพื่อที่มาเสียบปลั๊กทีนี้มันยังจะใช้งานไม่ได้นะทุกคน คือถ้าเกิดมึงไปเสียบปุ๊บเรียบร้อยไหม้ใน30 วิแรก
Can I get a hiya?
สวัสดีเยาวรุ่นชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโคตรเอา Racing นะครับ วันนี้ขอแบบเวสาระแบบละเอียดยิบนะครับ EP พิเศษพิเศษนะฮะวันนี้นะครับเราจะพาเฮ้ยเราจะสอนเลยนะครับผมสอนแบบว่าตั้งแต่เตรียมอุปกรณ์นะครับผมแล้วก็วิธีการแปลงนะครับ นั่นก็คือแปลงเวฟ110 S4 ใส่เฟรมเวฟ110 LED แบบละเอียดยิบนะครับ ตั้งแต่หัวจะหลดท้ายนะฮะ
ตอนนี้จะยาวเป็นพิเศษ เพราะว่าเราจะไม่ตัดตอนเลย
ใช่ ไม่ตัดเลยเหรอ
เออเหมือนกับว่าเป็นฉบับที่จับมือทำเลย
โอเค โอเค
อ่า
อ่ะ
ไม่ใช่อย่างนั้น
อะไรอ๋ออ๋อเหมือนเหมือนกับว่าเปรียบเทียบใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
แหม
เดี๋ยวขออนุญาตย้ายสถานที่นะครับ เพราะว่าเสียงรถค่อนข้างที่จะดัง เดี๋ยวเราเข้าไปเข้าเข้าไปในตรงป่าเราเนาะ
อืม
เออ เดี๋ยววันนี้จะบอกเลยนะครับว่า แปลงตรงไหนบ้าง จะเปลี่ยนตรงไหนบ้าง แล้วต้องใช้ใช้เฟรมตัวไหนบ้าง LED ตัวใหม่ใช้ได้หรือเปล่า บอกหมดทุกอย่างนะครับ วันนี้เพราะว่าผมอะได้วิจัยมาแล้ว เสียตังค์มาแล้วต้องมาอย่างนี้นะฮะไปเข้ามาก่อนเลยอันดับแรกนะพี่พี่อย่าลืมถือลำโพงมาเด้อโอ้ขายางมาเบิ่งนี่เตะเลยเนี่ยเลือดซิบเลยเนี่ย
อืม เราต้องเข้ามาตอกไดอะกอนของเรา เพื่อที่จะมาวิจัยต่อ
เออ ใช่เฮ้ยจานแล้ววันนั้นมึงเข็นรถยังไงวะมึงเอาขาตั้งมึงไม่เอาขาตั้งขึ้นอ่ะ แล้วมึงก็ตรกอยู่ตรงเนี้ย
ใช่ใช่เออ
เออ
หน้าหลาเลยยางยางยาง
ก็มีน้องๆคอมเมนต์มาเยอะนะครับ ว่าพี่วิวครับใส่ไฟท้ายใส่บังโคลนหน่อยครับ อันนี้ต้องบอกกันน้องก่อนนะครับว่าอ่าใจเย็นๆนะครับผมเดี๋ยวผมทำให้
แต่กูก็ไม่ช่วยเลยนะ กูก็ถ่ายเฉย
กูก็ยกแม่งคนเดียวเนี่ยแหละน้องๆที่คอมเมนต์มานะครับใส่ไฟท้ายใส่บังโคลนก็รอก่อนนะครับผมนะ เพราะว่า story มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับหนึ่งวันมันลงได้แค่หนึ่งคลิป ถ้าให้ลงทุกวันก็โอ้ตายพอดี
อ๋อไปบุญ
อืม
แต่ถ้าอยากอยากให้ลงทุกวันนะครับ
เลย
ต้องมีสปอนเซอร์ฮะ กูลงทุกวันแน่นอน
เออ สู้เลย สู้ตาย
เออ กูสู้ตายได้ครับผม
เออ
มาเราลงไปตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวถ้ารถพี่ฟี่เสร็จนะครับ อีกคันหนึ่งนะครับ มันก็จะมีอยู่ 3 คันพอดี มีน้องฉกก๊วย มีน้องมันนี้แล้วก็รถของพี่ฟี่นะครับใครที่แบบว่าอยากตั้งชื่อไว้ก่อนเนี่ยตั้งไว้เลยนะครับ
อืม
เพราะว่าผมก็เข้าไปอ่านคอมเมนต์กับพี่ปอตลอดนะครับ พี่ฟี่ก็จะไปส่องๆดูตลอดนะฮะ มา วันนี้เออพี่ฟี่ครับ เราจะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีครับผม เรื่องบังโคลนไหม เรื่องบังโคลนวันนั้นเห็นเห็นคลิปนั้นพูดพูดไว้ว่าเอ่อบังโคลนหน้าเนี่ย ถ้าเป็นของเวฟร้อยสิบ gen ใหม่ gen LED เครื่องใหม่อ่ะมันจะอะไรนะ มันมันรูน็อตมันไม่ตรงกันเหรอ หรือยังไง
มันไม่มีรูน็อตครับ
มันไม่มีรูน็อตเอาแล้วแล้วมันยึดยังไงครับพี่พี่
ตรงเนี้ยจะไม่มีรูน็อต
เหรอ เอา
รูรูมันมีแต่มันจะไม่ตรงกันครับ
อืม แสดงว่าแผงคอตัวใหม่ ตัว gen ใหม่อะกับตัว LED ตัวแรกจะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
คิดว่านะ หรือว่าใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ อะเรื่องบางคนก็จะสั้นๆ แค่นี้นะครับ ส่วนเรื่องตรงนี้ที่พี่ฟี่พูดวันนั้นก็คือถ้าเป็นเอ่อตัวบังลม LED ตัวแรก ใส่ได้เลยกับตัวนี้
ใช่ครับ
ใช่ไหม แต่ถ้าเป็น
ใช่ครับ
LED gen ใหม่ไม่รับประกัน
ไม่รับประกันไม่เคยลองครับ
อืมใช่ไม่เคยลองด้วย
น่าจะได้เปลี่ยนโครงตะกร้าอะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เอออันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าถ้าเกิดเป็น LED ตัวแรกเป็นไงครับพี่พี่
ก็ใส่ได้เลยครับ
ใส่ได้เลยประกบได้เลยนะครับ อันนี้เป็นชิ้นของบังลม ต่อมามาถึงชิ้นนี้ตัวปัญหาเลย ตัวที่ยากที่สุด เดี๋ยวให้พี่ปอมาส่องฝั่งเนี้ย มันจะเห็นชัดเลยเออ <laughs> เนี่ยเฮ้ยหัวต่ำ <laughs> ไม่รู้มันเห็นหรือเปล่าวะกล้องมันเห็นหรือเปล่าวะอาจารย์มึงเห็นอันนี้ไหมเนี่ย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 สีส้มๆอะมึงส่องจากฝั่งนู้นได้ไหมมือกูบังอะ เนี่ย เนี่ยชิ้นเนี้ย ชิ้นที่อยู่ตรงนิ้วเนี่ยเห็นไหม
อ่ะฮะอ่ะฮะ
เห็นไหม
เห็นอยู่
อันนี้คือพี่ฟี่สร้างขึ้นที่พี่ฟี่พูดพูดวันนั้น วันนั้นยังไม่เห็นภาพเพราะว่าเราไม่ได้รื้อบังลมออกถูกไหม
ใช่ครับ
แต่วันนี้เรารื้อบังลมออกเพื่อที่จะให้เห็นภาพ เพราะว่าไอตัวชิ้นเนี้ยมันมีระยะห่างจากรูน็อตรูเดิม ซึ่งเราต้องทำบูชสร้างเพิ่มขึ้นถูกต้องไหม
ใช่ครับ มันห่างเยอะพอสมควรเลยครับห่างเยอะมากครับ
เออ ใช่ไหม เออพี่ฟี่ได้วัดดูไหมว่ามันห่างมากน้อยแค่ไหน ไม่ได้วัดดู
ไม่ได้วัดเลยครับ
ตรงนี้ใช่ไหมที่ว่าลำบากที่สุด
ใช่ครับ
เพราะว่าเราต้องหาระยะที่พอดีที่สุด
เพราะวันนั้นอ่ะ ไม่ได้วัดระยะเลย เห็นบูธมันวางอยู่ก็เลยจับมาเทียบดูก็จับยัดเข้าไป
อืม
เอ้ามันพอดีก็เลย
เอาเตี๋ย
ก็เลยจับใส่ไปเลย
ไม่เป็นบูทยังเนี่ย
น่าจะเป็นบูธล้อนะ
บูทล้อไม่ได้ตัดไม่ได้เจียไม่ได้ยังเลยเตี๋ย
ไม่ไม่ไม่เห็นมันเห็นมันวางอยู่ก็เลยเอามาเทียบดู
พอดีเลยเหรอ
เอ้ามันเข้าได้พอดีเลยนี่หว่า
เอาเหรอ
เสมอกับชุดสีกับรูน็อตพอดีเลย
เฮ้ย
ตอนแรกว่าจะวัดแล้วก็ตัดหาเอา แต่ทีนี้มันพอดีก็เลยไม่ได้ทำอะไรเลยครับก็จับใส่เลย
อ่า อ๋อ อ่ะ เรื่องระยะห่างนะครับ จะมีระยะห่างนะครับ แต่เรื่องรูขันเข้าไปแล้วสอดปุ๊บตรงเลยไหม
ตรงครับ
ตรงนะฮะเลยยังเป็นยังเป็นระยะเดิม
ใช่ครับ
ต่างกันแค่ระยะห่าง
ใช่ครับ
นะครับระระยะดูระยะรูเนี่ยเหมือนเดิม แต่ระยะห่างจะมีมากขึ้นนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของชิ้นตัวเบ้ากุญแจนะครับ ส่วนส่วนเอ่อหัวหัว LED มาขึ้นมาทีนี้ ใครที่ยังจะใช้เป็นแฮนด์ S4 นะครับ
โดนต้องโดนทุกคน
โดนกูก็โดนเมื่อกี้เออว่างันเนี่ย
ต้องโดนทุกคน
ใครที่ใช้เป็นแฮนด์ S4 นะครับ แล้วจะแปลงหัว LED อย่างแรกที่ต้องรับเลยมีอย่างเดียวเลยก็คือ
รูรูกระจกแค่นั้นเองครับ
ใช่รูกระจกไม่ตรงแค่นั้น
ใช่ครับ
นอกนั้นรูน็อตเนิร์ดใส่ได้หมด
ใช้ได้หมดครับ
แล้วก็พี่ๆเพิ่มเติมจากคลิปนั้น ที่เราต้องเปลี่ยนนะครับก็คือตัวสวิตช์ไฟเลี้ยวใช่ไหม
ใช่ครับต้องเปลี่ยนแล้วมันมันใหญ่กว่ากัน
อืมสวิตช์ไฟเลี้ยวจะไม่เท่ากันนะครับ เหมือนเอ่อตัว
ใช่ครับ
LED เนี่ยจะเล็กกว่านะครับ ตัวเนี้ยเราต้องซื้อสวิตช์ไฟเลี้ยวนี่เพิ่ม
ใช่ครับ
นะครับ แต่กับไฟต่ำไฟสูงนี่น่าจะใช้ได้นะ
ใช้ได้ใช้ได้
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ เนี่ยเห็นไหมรูน็อตมันเยื้อง ฮะเออ
น่าจะใส่น็อตไว้อยู่นะ
เออชุดหัว
เห็นอยู่หรอก
ชุดหัวน่าจะมีแค่นี้แหละ ที่ว่าไม่ตรง
ใช่ครับ
อ่า ทีนี้ จุดที่ต้องแปลงทีนี้ลงมาข้างล่างครับ พี่ปอฮะ พี่ปอเห็นตรงนี้ไหมครับ นี่วันนั้นเราไม่ได้รื้อออกใช่ไหมที่ถ่ายกับพี่ปอนี่
ไม่ครับไม่ไม่ไม่
ไม่ต้องบอกไม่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 ต้องหมกครับ ผมบอกหมดเลยนะฮะง่าย ๆเลยครับ วิธีแบบบ้านๆก็แค่หาเหล็กรูมา
เหล็กรูแค่นั้นเองครับ
ใช่เหล็กรูแค่นั้นเองเผื่อแบบว่าทุกคนอยากจะแบบว่าเออจะคืนไป S4 อะไรอย่างนี้ก็ทำได้เลย
ทำได้ครับ
นะฮะถามว่ามันมีวิธีที่เนียนๆกว่านี้ไหมก็แค่ ถ้ามึงไม่เสียดายมึงก็ตัดแล้วก็ไปเชื่อมดูใหม่แต่มึงก็ต้องหาระยะอีกยุ่งยากอีกนะเอาแบบนี้ดีกว่า
ใช่ครับ ไม่ไม่ต้องตัดหูเดิมก็ได้ก็
เออ
งอเหล็กเชื่อมหูใหม่ก็ได้
เออเหรอเออ
ใช่ครับ
อย่างนั้นก็ได้แต่มันก็ยุ่งยากกว่านี้ใช่ไหม
ยุ่งยากครับ
อันนี้คือง่ายสมถะสุดแล้วนะฮะ เพียงแค่หาเหล็กรูมานะครับผมแล้วก็ตัวที่บอกว่าที่พี่ฟี่ขันให้ดูจำได้ไหม
ครับ
พี่ฟี่ใส่อะไรลงไป บอกเขาหน่อย
มันเป็นกิ๊บล็อกครับกิ๊บล็อก เราก็หาซื้อได้ทั่วไปเลยเป็นกิ๊บล็อกชุดสีทั่วไปเนี่ยครับแต่จะเป็นเบอร์สิบ
เออ ขันขันขันให้เขาดูได้ไหม
ได้ครับได้
นี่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 มาดูมาดูมาดู ดูใกล้ๆเลยวันนั้นขันแล้วยังไม่เห็นภาพใช่ไหมแค่เห็นแค่เห็นว่าน็อตแบบ ไม่ต้องใช้ตัวเมียเฉย
มันหาซื้อง่ายนะทำไมคิดกันไม่ได้
อืม นี่ไปไปไปขิงซะแล้วรถเรามันรถขนขิงไงจาน
แล้วติ๊กเกอร์ก็บอกอยู่นะครับน้องนี่ไง
เนี่ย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 พี่ปอส่องดูตรงนี้นะเขาเรียกว่ากิฟกิฟตัวเมีย
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เราก็แค่ซื้อกิฟตัวเมียมานะครับผม แล้วก็เสียบใส่เหล็กรู
ใช่แค่นั้นเองครับ
นะครับ อืม แค่นั้นเอง อันดับแรกก่อนที่จะทำเนี่ยก็คือ วัดระยะห่างแล้วก็ตัดเหล็กรูให้มันเท่ากับรูตัวนี้
ใช่
ซื้อกิฟมาเสียบเข้าไป จบ แค่นั้นทั้งซ้ายและขวานะครับ นี่คือส่วนของเอ่อตัวยึดบังลมด้านข้างด้านด้านหลังนะฮะเขาเรียกซีดเฟรมอะไรก็ไม่รู้เฟรมเฟรมด้านข้างนี่แหละทั้งซ้ายและขวานะครับ ทีนี้ต่อมาจะเป็นส่วนของตรงนี้
ใช่ครับ
เดี๋ยวให้พี่ฟี่บอกดีกว่าว่าพี่ฟี่ มันต้องทำอะไรบ้าง เพราะว่ารูมันไม่ตรง
ไม่ตรงครับ
เออรูมันไม่ตรงนะครับ แกะยากแต่ว่าเฮ้ยเขาต้องแกะตัวนี้ก่อนหรือเปล่า
อึ๊บอึ๊บอิหยังกัดวะ
พี่เขาต้องแกะตัวนี้ก่อนหรือเปล่า
บัวครับ ตัวนี้ต้องออกก่อนครับ
เอาเตี๋ยแม่นบ่แกะมาเลยสินเหล่าบ่แม่นเดิหัวหน้าเฮ้ยยุงกัดยุงกัดกันกันยุงกัดว่ะ
จานจานจาน
จาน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 
จานผมว่ะ
เฮ้ยช่วยแช่ช่วยแช่
เออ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 มดกัดทำไงเนี่ย
ยุง
ฮะ
ขอบคุณครับจานจานจาน
กัดยุงกัด จริงไหมเนี่ย
ยุงยุงกัดจริง
เดี๋ยว
ไม่มันด้วย
ทำการมดได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยเช
เนี่ยมดกัด
กันบ่ได้กันบ่ได้
อืม
หมดบ่ซอยเลยแต่ยุงกัดแท้แน่นอนฉีดบ่เนี่ยฉีดบ่เนี่ย
นี่ไง ไม่ไม่ปั๊บถอดออก
อืมแต่อธิบายดูบ่เข้าใจ
อืมเห็นไหมนี่
ยึดชิ้นนี้ อ๋อ แล้วแล้วข้างในตัวมันเนี่ย
เพราะเรายึดชิ้นนี้ใช่ไหม มันก็แน่นไงชิ้นนี้
อืม
เอากิ๊บล็อกใส่ตัวชิ้นนี้
อืม
แล้วก็เอาชิ้นนี้มาประกบ
อืม
แล้วก็น็อตหมุนข้างบน
อืม
น็อตก็จะดึงลงไปใส่กับตัวนี้ ก็จะแน่น แค่นั้นครับ
อ๋ อ แทนที่ตัวนี้จะยึด
ใช่ครับ
เพราะว่ารูเหล็กเนี่ยโครงที่อยู่กับ S4 มาดูนี่ข้างบนเนี่ย
มันยึดไม่ได้ตัวเนี้ย
รูมันอยู่ตรงนี้ อันนี้พี่ๆเจาะวิจัยดูใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
เออ มันไม่โอเค
ไม่โอเคครับ เพราะเรายึดน็อตน็อตมันสูงแล้วไอ้ชิ้นเนี้ยมันไม่สนิท
เออ อ๋อที่ตัวส่งรูปให้อ้ายเบิ่งกันนะ
ใช่ครับ มันมันไม่สวย
อ๋อ
ใช่ครับ
เราก็เลยใช้วิธีตัวนี้
ใช่ครับ ยึดสองข้างนี้ก็คือมันมีรูอยู่แล้ว รูน็อตอยู่แล้ว
อืม
ก็ใส่กิ๊บล็อกเข้าไป
อืม อืม
แล้วก็ยึดสองตัวนี้
อืม มาดูใกล้ๆ
ตัวนี้ตัวนี้ก็แน่นเลยเห็นไหม
เออ
ตัวนี้แน่น แล้วเราก็เอาตัวนี้มาใส่ปุ๊บใช่ไหม
เออ
แล้วก็น็อตด้านบนนี่แปะลงไป
เนี่ยมันก็จะสอดลงตรงนี้
ใช่ครับ
แต่ที่ต้องซื้อนั่นก็คือกิฟที่เป็นเกลียวปล่อย
ใช่ ใช่เกลียวปล่อย
ใช่ไหม
เกลียวธรรมดาใช่ครับ
เอาธรรมดาก็ได้
ได้หมดครับ
เออ
แล้วแต่เลือกใช้
แต่ความจริงแล้ว ความจริงแล้วพี่ๆน็อตสองตัวนี้มีไหมถ้าเป็น LED ตรงรุ่น
มีครับ
มีเหรอ
มีครับเป็น
ตรงยึดที่กัน
ใช่ครับ มันเป็นรูของมันเลย
เอ้าเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อเพียง
นี่ไงก็ตรงนี้ก็เป็นที่ใส่กิ๊บ
เออว่ะจริงด้วยว่ะ
นี่ ที่ใส่กิ๊บล็อกเลย
นี่ว่ะครับ พี่ปอครับเนี่ย ตรงนี้มัน LED มันก็มีอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็ขันเข้าไปมันก็อยู่แล้ว
ใช่
เพียงแต่ตรงกลางนี้ที่มีปัญหา
ใช่ครับ
ซื้อกิฟมา สอดลงไป
อืมบางคนก็ยึดกับตัวนี้ไง
อ๋อ
มันตีมามันไม่ได้ มันเยื้องครับเนี่ยมันรูมันอยู่นี่
เออ เออ
อ๋อ ก็คือเรายึดยึดใส่กับตัวนี้เลย
ใช่ครับ
ใช่
มันแน่นเหมือนกันเลย
แบบนี้เลย
เมียนเฮ้ย มันไม่ใช่แล้วแจ๊ะแจ๊ะแล้วแบบนั้นน่ะ <laughs> อ่ะทีนี้มาถามพี่ฟี่บ้าง ชิ้นนี้มีปัญหาอะไรไหมทีนี้
ชิ้นนี้ไม่มีครับ
ตรง
ตรงครับ
ประกบได้เลย
ประกบได้เลย รูรูน็อตนี่ตรงครับ
อืม โอเค อ่ะ ผ่านไปนะครับ ทีนี้เรามาดูช่วงข้างหลังกันบ้างนะครับนี่นี่กูบอกทุกชิ้นเลยนะ บอกทุกชิ้นเลยวิธีการแปลงตรงไหนแปลงตรงไหนไม่แปลงนะครับ บอกหมดเลยนะครับ ทีนี้ชิ้นข้างหลังมามาดู อันนี้จะง่ายแล้วทีเนี้ยง่ายแล้ว แต่อย่าหาทำนะครับ อย่าไปสั่งเฟรม LED gen ใหม่มานะครับ เพราะว่าตรงนี้จะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นเฟรม LED gen แรกที่ผมเบิกศูนย์มานะครับ ถ้าเป็นของตัวใหม่มันจะมีแบบเว้าขึ้นมาอย่างงี้ แล้วมันจะติดตรงโครง มันจะใส่ไม่ได้
ใช่
เหมือนกับว่า body ของ gen ใหม่มันจะอวบๆกว่าหรือเปล่าพี่พี่
หัวขวามันเป็นโครงคู่ครับ
เออ เป็นโครงคู่นะมันก็ใส่ไม่ได้นะครับ เอาง่ายๆว่าถ้าจะถ้าจะแปลงนะครับ ต้องซื้อ LED gen แรกเท่านั้นนะครับ LED ตัวแรกเท่านั้นนะฮะทีเนี้ยพอเราซื้อ LED ตัวแรกมาใช่ไหมล่ะ ตัวด้านข้างเนี่ยเฟรมด้านข้างเนี่ย มันจะมีเหมือนเออเหมือนจุ๊บอ่ะก็เออหนังบลูอ่ะ
มันเป็นเขี้ยวคล้ายๆล็อกเข้ากับจุกยางอ่ะ
เออจุบยางเหมือนพวก PCO CX อะไรอย่างงี้ฮะ แล้วก็เสียบลงไปเพราะมันจะพอดีกับโครง S4 เลย เพราะว่าโครง S4 กับโครง LED ตัวแรกเหมือนกัน มันเป็นโครงเดียวกัน เพราะฉะนั้นการที่เราจะมาแปลงใส่มันก็ไม่ค่อยจะยุ่งยากสักเท่าไหร่เพียงแค่เรารู้วิธีหรือขั้นตอนของมันนะครับ ทีนี้มาดูตรงนี้ นี่ ตรงนี้เลยครับพี่ปอ ตรงนี้ ยึดอย่างนี้ อ่ะ แน่นปัก
มันต้องยึดอย่างนั้นอยู่แล้วครับ
ใช่นะนะ
ใช่ครับ
ตอนแรกผมเข้าใจผิด ผมเข้าใจว่า เอ้ารูตัวนี้แม่งไม่ตรงกับตรงนี้ เนี่ย เห็นหรือเปล่าวะ เนี่ย ตัวใต้เนี่ย อ๋อ ที่ไหนได้ ตรงนี้เป็นหูยึดไฟท้าย
ใช่ครับ
ทีเนี้ย เรายัง ตัวเนี้ยมันใส่ไฟท้าย LED ได้เลยไหม
ใช้ได้เลยครับ แน่นอน
เห็นบ่
แน่นอนครับ
เห็น เห็นนั่นเด็กหน่อยว่ามันยังๆหน่อยดิ
นะมันเหยื่องแต่มันใส่ได้แน่นอนอ่ะ
อ๋อมีสูตร
แน่นอนครับ
อ๋อ มีสูตร มีสูตรไปอ๋อพี่พี่พี่มีสูตร
ใส่ได้แล้วแน่นด้วย
อ่า มีวิธีใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วจับไม่ดิ้นได้ไม่ได้
เออ
แน่นอน
เออเออเออเอ้ยจริงๆเราเคยทำไปแล้วนะ
ทำมาแล้ว
เออ เราเคยทำไปแล้ว เราเคยทำไปแล้ว เดี๋ยวรอ EP ต่อไปเลยเดี๋ยวผมจะใส่ไฟท้ายใส่บังโคลนให้ดูนะครับ วันนี้ขอเป็นแบบโครงไก่ก่อนนะครับนะ น่าจะเหลาหมดแล้วแหละนะครับผมกับการเอ่อสอนแปลงเฟรม LED ใส่กับรถโครง S4 นะครับผมนะ ไม่ใช่เรื่องยากครับ
มันไม่ยาก
ดูขั้นตอนแค่นั้นเอง
มีแบบว่า
ไม่ยากเลยถ้าสั่งอะไรให้มันถูกอะไม่ยากเลย
อืม
มีข้อควรระวังไหมที่ที่ว่าต้องต้องระวังให้ดีในจุดไหน
ก็ควรระวังเลย
อืม
กูว่าตรงนี้นะลำบากสุด กูว่าตรงนี้นะเนาะ
ถ้าเป็นแบบชิ้นงานปกติมันใส่ง่ายอยู่
อ๋อ อันนี้มันเป็นชิ้นคาร์บอน
ใช่ครับเรซินมันหนา มันจะมีการเบียดเข้า
อืม
อืม
ใช่ครับ
รูนี้อย่างที่บอกคือเราวิจัยแต่พอมีคนรู้ละ
วิจัยครับ
ไม่ต้องไปเจาะตามนะครับ เพียงแค่หากิ๊บมาเสียบเข้าตรงนี้
ใช่ครับจบเลย
แล้วก็ยึดตัวนี้เข้าไป
จบเลย
จบนะครับ ตรงไหนยากสุดก็คงต้องต้องเป็นตรงนี้แล้วแหละ บูทล้อบูทล้อพี่ฟี่บูทที่เราลองไปอ่ะมันเป็นบูทล้อหน้าหรือล้อหลังครับ
มันเป็นบูทล้อหลังของเวฟนะ ถ้าจำไม่ผิดตัวเนี้ย
อ๋อฟังสเตอร์หรือเปล่า ตัวซันอ่ะ
น่าจะใช่ประมาณนั้น
น่าจะใช่ ทีนี้ทุกคนต้องไปวิจัยเพิ่มแล้วแหละนะครับ เพราะว่าผมก็บอกได้แค่นี้ว่ามันเป็นบูทล้อหลัง ไม่มั่นใจว่าฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา
ไม่ถ้าเราจะใส่เราก็เอาไปซื้อมาเลย ให้มันยาวกว่าก็ได้ แล้วก็มาวัดแล้วก็ตัดเอาแค่นั้น
เออ เออ แค่นั้นเอง
ใช่
นะครับ อันนี้คือแปลงแบบ โอ้คือสิบ่มีเนียนกว่านี้แล้วเนาะพี่เนาะ
ใช่ถ้าแปลงดีกว่านี้ก็แปลงฟันมัน
เอา แปลงแปลงอยู่กันนี้ก็แปลงฟัน
เฮ้ยแปรงฟันว่ะแปรงฟันก็มาว่ะ
เฮ้ยแปลงฟันเข้ามาว่ะ เออ
เอ้ยแปรงฟันก็มา
ฟันแล้ว
เออ
หมดแล้วหรือยังนะ เดี๋ยวขอเช็คดูก่อนนะครับผม เออ เห็นพี่พี่พูด ถ้าใครจะแปลงหัว LED เหมือนพี่บิวแล้วก็ใส่ อ่า ท่อนอื่นอ่ะ เป็น S4 นะฮะ มีตรงนี้ มีตรงบังลมที่เราต้องเกียร์ออกใช่ไหม
ใช่ครับเจาะให้เป็นเจาะเป็นรูเลยแหละเอาง่ายๆไม่ได้
เจาะ เออ เราเราต้องเจาะสล็อตตรงนี้
ใช่ครับ
เออ เพื่อที่เราจะหลบเฟรมชิ้นดำตรงนี้
ใช่เพราะไอ้ตัวเนี้ยเวลาเราเลี้ยวมันไปโดนแน่นอนครับ
เออ ไปไปขูดแน่นอน
เพราะเฟรมมันจะสูงกว่า
อืมอืมอืม
ตัว A4 มันสูงกว่าตัวเนี้ย
อ๋อ อันนี้เป็นรอยที่เราปาดมา
ใช่ครับ
ใช่ไหมเออเดี๋ยวดูชิ้นใหม่เดี๋ยวดูชิ้นใหม่ ชิ้นใหม่ยังไม่อยู่นะฮะที่ถามว่าไอไอชิ้นนั้นจากคลิปก่อนนะครับ มันหายไปไหนนะครับ ผมก็ได้เอาไปทำคาร์บอนนะฮะเพราะเพราะว่ามันมันหาซื้อไม่ได้นะครับ ถ้ามันมีผมก็คงใส่คาร์บอนแล้วนะครับ ถ้าไม่ติดว่าคาร์บองแง่
แน่
<laughs> หยอกหยอกหยอก
แน่เสริมเสริมอันเนี้ยอันเนี้ยให้มันให้มันพอดีที่สุดนะครับไอ้บูทตัวเนี้ย
อะไรอะไรนะ อ๋อพอดีที่สุด
ใช่พอดีที่สุด
เพราะว่ามันจะมีผลกับชิ้นอื่น
ใช่ครับ
เออ แล้วมันจะยุ่งยากกับชิ้นอื่น
มันจะพาชิ้นอื่นผิดรูปไปเลย
เออ เพี้ยนไปด้วย
ใช่ครับ
เออ กูว่าตรงเนี้ยยากสุดแล้ว ต้องหา โอ้โห แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าว่าว่ามันพอดี
ใส่บังลมก่อนเลย
ใส่บังลมก่อน
บังลมหน้า
ถ้ามันประกบกับบังลมหน้าพอดีก็
นั่นแหละครับ
พอดีเลย
คือจบเลยชิ้นอื่นก็ตามไปได้หมดเลยครับ
อ๋อ โอเค โอเค นะฮะ หมดแล้วนะครับ ส่วนเรื่องเอ่อไฟหน้าหน่อย เติมหน่อย เรื่องไฟหน้านะครับเอ่อถ้าใครจะเปลี่ยนไฟหน้า ต้องซื้อชุดไฟ LED ชุดไอชุดไฟด้านบนน่ะ ไม่ใช่ชุดไฟหลักนะ ชุดไฟ LED เพื่อที่มาเสียบปลั๊กทีนี้มันยังจะใช้งานไม่ได้นะทุกคน คือถ้าเกิดมึงไปเสียบปุ๊บเรียบร้อยไหม้ในสามสิบวิแรก
อืม
ที่ผมไปดูคลิปมานะครับ มีน้องส่งคลิปมาให้ก็คือ ต้องเปลี่ยนอะไรนะแผ่นชาร์จเหรอ
ใช่ครับแผ่นชาร์จ
เปลี่ยนเปลี่ยนชาร์จเป็นของเอ่อ LED เหรอ
ใช่ครับ
แล้วก็ต้องเดินสายไฟใหม่ อันนี้เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปวิจัยมาก่อนนะครับนะ
อันนี้ต้องเดินไปเลี้ยงโดยเฉพาะ
เออ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งแบบต่อตรง อันนั้นก็ไม่ใช่ว่าต่อตรงปุ๊บมามาโผล่นี่ก็ไม่ได้อีก
ไม่ได้ครับ ต้องมีไอตัวต้านทานมีอะไรอีกครับ
เออ เออเออ
ไม่งั้นก็ไหม้ครับ ไฟมันแรงเกิน
ใช่ ไฟมันเกินนะครับ
ของมันแรงว่ะ
เออ มันอยากเกินนะนะด็อกเตอร์ อันนี้ต้องรอผมวิจัยก่อนนะครับนะ ถ้าเกิดใครอยากดูแบบละเอียดแบบนี้นะครับนะ วันนี้น่าจะหมดแล้วนะครับกับการแปลงเวฟ110 S4 เป็น LED แบบเต็มระบบเต็มกราฟอย่างจูนนะครับ จากช่องโคตรเอา Racing แบบสุดครับปื๊ดนะฮะ ไม่มีที่ไหนอีกแล้วนะครับ มีแค่ช่องเราเท่านั้นที่สอนแบบนี้ ไม่มีหมกเม็ดแบบนี้นะฮะ ส่วนเรื่องโหลดหน้าใครอยากโหลดเนียนๆแบบนี้ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ ร้านอยู่เส้นบ้านหนองขามนะครับพิมพ์ว่าร้าน
ไม่มีไม่ได้เก็บงานนั่นน่ะ
นะ
เจาะเศษใส่เลย
เฮ้ยอย่าว่า
ใช่
นี่ขนาดว่าเก็บงานด้วยเนี่ย ยังเนียนขนาดนี้ครับน้องๆ
บอสเกียร์พังครับ
อืม
ไม่มีสปอนเซอร์เลย
เออว่ะส่งเข้ามาได้นะครับนะ
บอสเกียร์พังอะ
นะมันห่างเหรอเตี๋ย
ห่างเดียวครับ
ว่าก็อยากได้อยู่นะด็อกเตอร์ เออ อ่ะ โอเค ก่อนจะปิดคลิปนะครับ ฝากร้านหน่อยนะครับผม ใครที่ถามว่าร้านอยู่ตรงไหนนะครับ ง่ายๆเลยนะฮะ เปิดเข้าไปใน Google Map นะครับ แอป Google Map นะครับ พิมพ์ว่าร้านอำนาจอะไรแต่ง แค่นั้นแหละ ขึ้นเลยครับ มันจะพาทุกคนมาอยู่ถึงหลังบ้านนี่เลย
ขึ้นเลยครับสองสามร้อยโลอำนาจเจริญ
เออ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันคนถูกอันนั้นอันนี้อันนั้นอำนาจอะไรแต่งนั้นมันจังหวัดแล้ว
เออ
เออ ไปแล้วไปแล้วอ่ะ
แต่ถ้าไม่อยากเสียเที่ยวก็คือทักบอกทักถามก่อน
เออทักถามก่อน
เออ ทักถามก่อนดีกว่าว่ามีที่นู่นที่นี่ไหม
อืม ใช่เพราะว่าอะไรบางอย่าง
เออ
ร้านก็เอามาไม่ทันของมาไม่ทันอะไรเงี้ย
เออ เห็นเขาคนคอมเมนต์อยู่ว่าแบบ
ก็สั่งบ่อยนะครับร้านนี้
เออ
มาแล้วแบบอะไรเออ
ของไม่มี
ของไม่มี
มันมาไม่ทันไง
เออ
อันนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนจะปิดคลิปนะครับ ขอบคุณ FC ด้วยนะครับ ที่สั่งอะไร PCX ส่วนมากจะเป็นอะไร PCX ทั้งนั้นเลยนะครับ ส่วนอะไรรถเชงนะฮะกำลังเดินทางมานะครับ ไม่รู้จะถึงเมื่อไหร่เนาะ
ข้ามน้ำข้ามทะเลครับเพราะเราสั่งจากจีนครับ เราได้กำไรเยอะ
บอกว่ามาจากช่องโคตรเอา Racing มีส่วนลดพิเศษกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ <laughs> โคตรเยอะว่ะอาจารย์ ไม่รู้รู้มาเลยมาเลยนะครับ ราคากูบอกเลยว่าไม่ใช่ราคาแบบราคาสร้างตึกแน่นอน ราคากันเองแน่นอนนะครับนะอ่ะ
แล้วแล้วถ้าอยากเจอพี่บิวต้องมาประมาณช่วงไหน
เออ หลังบ่ายสองบ่ายสามอ่ะ
แต่แต่ว่าเห็นพี่ฟี่แน่นอน
แน่นอน
อ่า
ถ้าบอกว่าหลังสองบ่ายสองบ่ายสามเราต้องมาสักสี่โมง
เออ
เลทไปสอง
เออเรียนแล้วสองชั่วโมงแต่สี่ห้าโมงอยู่แน่นอนนะฮะ อยู่เกือบทุกวันเลยสี่ห้าโมงนะครับนะเพราะว่า
ถ้าบอกว่าเก้าโมงเช้าแปดโมงเนี้ยก็มาช่วงประมาณบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามมาได้
โอ้ จบจบจบเศร้าเลยเศร้าเลยเก้าโมงสิบโมงเนี่ย
เยอะเลยนั่น
ถ้าไม่มีงานนะฮะกูไม่มีทางมาแน่นอนเก้าโมงสิบโมงเนี่ย
อย่าหวังว่าจะตื่น
เออ ไม่ตื่นแน่นอนนะฮะ
เออ
กูก็น่าจะเล่น GTA ซอดแจ้งกับพี่ปอแหละ <laughs> เออ มีอะไรอยากฝากอีกไหมเออ ไม่มีแล้วแหละ อยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกนะครับ
อืม
ย้ำอีกทีหนึ่งหน่อยเรื่องไฟท้ายกับบางโคนรอก่อนนะครับ เดี๋ยว story มันค่อยๆเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆนะครับ อืมจะถ่ายให้ดูแน่นอนนะครับ คือ story น้องเฉาก๊วยเนี่ยคือไม่มีหมดแน่นอนนะฮะ แล้วมีคนมาถามนะครับว่าเฮ้ยรถรถพี่นี่รถคันใหม่เหรอไม่ใช่นะ นี่คือน้องเฉาก๊วยเวอร์ชั่นใหม่ แค่นั้นเองนะครับ แล้วอีกคำถามหนึ่งมึงติดอะไรของมึงนี่พี่สติกเกอร์ทั้งคันเลย เออผมว่าแม่งจ้าบดีแค่นั้นแหละ จบนะฮะ มันจะเป็นเอ่อแผนไปหาการไปติดงานชุด part คาร์บอน เออไม่ใช่ชุด part คาร์บอนเด็งานสติกเกอร์ชุด part เออแล้วค่อยไปขึ้นเป็นงานสติกเกอร์ custom
โอ้โหก็คือพี่บิวติดไว้ warm ไม่เฉย
เออ warm
warm สี warm สี
ถูกต้องเลย
เออบอมบอมบอมสติกเกอร์ไว้ก่อน
เยโซถูกต้อง
เออ
เฮ้ย มึงว่ารถเราแม่งจะเทพเกินไปหรือเปล่าวะถ้าเกิดว่าสมมติว่าเราเอาไปขัดแบบเคลือบแก้วอย่างนี้ใช่ไหม
ทำไมครับ
เห็นไหมนี่
อืม
มันยังไม่เทพพอนะ
มันไม่ลงนะนี่
เน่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 ดูหน่อยดูหน่อยในในคลิปนี้ก็จะยาวแล้ว
อืม
อ่าแล้วทำไงให้มันลงพี่พี่
อย่างนี้เดี๋ยว
ไม่มันจะว่าแตกกันดิโอ้มันเป็นค่าบอลนี่ว่ะ
เออ
เนี่ยมันหนาครับ
อ๋อแต่ถ้า
เห็นไหม พอแล้วใส่โคตรยากเย็ดขี้
อืม
เออว่าหนาใจเลยวะว่าหนาถอดเลยวะมันนั่นคุ้มใส่โดนวะ
พอพอพอจบแล้วแล้วค่อยไปใส่ทีหลังดีกว่า
เออ
พี่ท้อเฉยเลย
เออ
เออ รถเราจะรถเราจะเทพเกินไปหรือเปล่า ถ้าเกิดเราไปขัดเคลือบแก้วแล้วไปลงฟิล์มกันรอยอ่ะ
เออ
เออ มึงเห็นแบบ
โอ้เทพเทพเกิน
พวกรถบีเอ็มไหม
อ่า
ติดรอบคันเป็นแสนอะ
มันเป็นเออเขาเรียกว่าเหมือนฟิล์มที่เราติดโทรศัพท์อะเนาะ
เออ
เฮ้ย
กันรอยอ่ะ
แล้วก็จะใส่ไทเทนิกเข้าไป
อย่างว่าเทคนิคอันนั้นมันเรือหรือเปล่าวะ
เอ้าแล้วมันก็จะยกไม่ได้อะดิ
เออทำไมครับ
กันรอย
แม่มุกมาแต่ละดอกนี่แม่กูตามแทบไม่ทัน อ่ะโอเคทุกคนชอบเออ
<laughs> เออกู
ครั้งที่สอง
ไม่ใช่รอบแรกนะ
เออ
เนี่ย
เออ
นี่รอบ ครับผมยังไม่โดนนะครับ
เออ
ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับนะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมมีอะไรสนุกแน่นอนนะครับนะ ฝากเอาด้วยฮะ
ฝากนิดนึงไอ้สำหรับใครที่ชอบคลิปยาวๆก็คอมเมนต์บอกกันหน่อย
อ่าอยากดูยาวๆแบบนี้คอมเมนต์บอกได้นะครับนะจะจัดให้อีกแน่นอน
เออ
กับสาระแบบนี้ช่องเราไม่ใช่ว่าไร้สาระแบบเป็นคลิปแบบขยะอะไรอย่างนี้ตลอดนะฮะ สาระก็มีนะครับผมที่ถ่ายแบบที่คอมเมนต์ว่าแบบคลิปขยะยังมีค้นดู
เย เข้าแล้วเว้ย
เอาเอาเอาเขาแล้วดีใจน้ำเนี่ยเออ
เนียนกริกเนียนกริกน้องๆ
อืม
อืม
นะพูดถึงไหนแล้ววะเมื่อกี้
ฝากฝากคนดู เออ
เออ คือที่กูถ่ายไปนะครับ กูต้องการแค่ว่าสนุกสนาน มีความสุขเฮฮากับการดูคลิปแค่นั้นเองจุดประสงค์
อืม
นะ ฝากเอาไว้ด้วย ลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ ฝากย่างจากนี้ทำน้ำมันสีตามอีกไว้
แจ๋วเฮ้ย